สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่ Thelight Clinic อีกแล้วนี่ค่ะเราวันนี้เราจะพาไปชมเคสลดน่องนะคะก่อนเข้าไปดูคุณผู้ชมนะคะถามน้องโจ้ดูวันนี้คนไข้เยอะมากเลยน้องโจ้เนาะนะคะ ถ้าใครที่แบบว่ามาทำหน้ามาทำสวยอะไรเงี้ยก็สามารถไลน์เข้ามาสอบถามหรือไลน์จองคิวก็ได้เนาะนะคะอ่ะไปคุณผู้ชมตอนนี้เรายังไม่เอาออกนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ ว่าเคสลดน่องวันนี้นะคะน่องจะใหญ่มากน้อยแค่ไหนนะคะ นะตอนนี้คุณหมอกำลังฉีดอยู่นะคะคุณผู้ชมนะคะ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคุณหมอกำลังฉีดลดน่องอยู่นะคะ อย่างเคสนี้ฉีดยากไหมคะพี่หมอไม่ยากเนาะ เพราะว่าน่องคนไข้จะเอ่อค่อนข้างชัดคุณผู้ชม แล้วก็จะใหญ่ประมาณหนึ่งเลยนะคะ คุณหมอก็จะใช้เข็มเนี่ย โบท็อกนะคะแล้วก็ฉีดเข้าไปบริเวณที่กล้ามเนื้อน่องนะคะคุณผู้ชมจะทำให้น่องของเราเล็กลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ประมาณ สอง สัปดาห์ถึง สี่ สัปดาห์นะคะ ซึ่งคุณหมอจะนัดติดตามผลประมาณ สอง สัปดาห์แล้วก็ สี่ สัปดาห์โดยเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเคสนี้คุณผู้ชมนะคะจะใช้อยู่ที่ประมาณข้างละ อ่าสองร้อย ยูนิตนะคะคุณผู้ชมก็สองข้างจะเป็น สี่ร้อย ยูนิตนะคะ ซึ่งวันนี้คุณหมอก็จะ ฉีดนะคะบริเวณที่น่องนะคะ ซึ่งคนไข้เนี่ยจะได้เป็นการอ่ามาร์กยาชาไว้แล้วนะคะคุณผู้ชมก็จะทำให้การฉีดน่องอ่ะมันไม่ได้เจ็บมากนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีการประคบน้ำแข็งเพิ่มด้วยนะคะ คนไข้ถ้าไม่ไหวบอกคุณหมอได้นะคะ นะคะ ซึ่งการฉีดน่องนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นผลได้ชัด เนื่องจากว่าตัวโบท็อกนะคะจะเข้าไปยับยั้งการทำงานนะคะ แล้วก็ทำให้น่องนะคะ ตรงกล้ามเนื้อเนี่ยหรือเรียกว่า muscle นะคะคุณผู้ชมมันเล็กลงนะคะทำให้ฝ่อตัวนะคะ ผลลัพธ์เลยจะทำให้เราดูน่องเรียวขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาคุณผู้ชมเกร็งขาหรือใส่ส้นสูงอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้จะไม่แบบเป็นปั้นๆนะคะคุณผู้ชม ซึ่งวิธีการนี้คุณผู้ชมปลอดภัยมากแล้วก็มันลดได้จริงนะคะคุณผู้ชม ขนาดน่องเนี่ยต้องให้คุณหมอประเมินนะคุณผู้ชมว่าเราควรจะใช้ประมาณกี่ยูนิตดีนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยคือขนาดน่องจะต่างกันไปนะคะคุณผู้ชมมันจะมีตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล อะไรประมาณนี้นะคะ หลังฉีดดูแลไม่ยากคุณผู้ชมนะคะ สามารถนอนราบได้ปกตินะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมก็จะหลีกเลี่ยงการใส่ส้นสูงก่อนนะคะ สักประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ให้ใส่ส้นเตี้ยก่อนเนาะแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ใส่แล้วก็ใส่ในช่วงออกงานอะไรเงี้ยแล้วก็ ถอดออกก็ได้นะคุณผู้ชมเนาะ ใส่รองเท้าส้นเตี้ยจะดีกว่านะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะให้ตัวโบท็อกมันแบบทำงานกับตัวกล้ามเนื้อได้อย่างเต็มที่นะคะ ส่วนใครที่บอกว่าฉันต้องออกกำลังกายนะคะคุณผู้ชมก็เว้นไว้ก่อนนะคะ ในเรื่องของการออกกำลังกายช่วง กล้ามเนื้อน่องนะคะ หรือ อ่าอย่างเช่น การที่ต้อง เล่นเวทขาอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะคะ ก็เว้นไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ โยคะ steam ซาวน่าอะไรแบบนี้นะคะ งดไปก่อนเนาะ แล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ งดทานกี่วันคะพี่หมอ สองวันได้ไหมคะ ประมาณสองวันนะคะ สามวัน สองสามวันประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะ แล้วก็อาบน้ำทาครีมนู่นนี่นั่นปกติเลยนะคะ แล้วก็งดนวดแผนไทยก่อนนะคะ อย่าเพิ่งนวดแผนไทยเนาะนะฮะ แต่ถ้านวดตัวได้คุณผู้ชม แต่ว่าบอกอ่าหมอนวดว่าอย่าเพิ่งนวดบริเวณน่องนะคะ ให้ตัวยามันทำงานให้เต็มที่ก่อนสักประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แล้วค่อยนวดไทยได้นะคะ ตอนนี้คุณหมอ
นวดแบบจีนได้ไหมฮะ
อะไรนะคะ
นวดแบบจีนได้ไหมฮะ
นวดจีนคืออะไร
นวดแผนจีนไง
ฝังเข็มเหรอ
เอ้ามันมี Chinese massage ไง
อ๋อ อันนั้นก็อย่าเพิ่งทำดีกว่าคุณผู้ชมนะคะ งดไปก่อนเนาะ นวด นวดทุกอย่างบริเวณในร่างกายนะคะ งดไปก่อนนะคะ ดูแลค่อนข้างง่ายคุณผู้ชมนะคะ จะไม่เหมือนอ่าการทำศัลยกรรมนะคะ ที่จะมีขั้นตอนการดูแลค่อนข้างยุ่งยากนะคะ แล้วก็ การร้อยไหมอะไรเงี้ยก็จะดูแลยากกว่านะคะ แต่อย่างตัวเนี้ยคุณผู้ชมไม่ต้องดูแลอะไรเยอะมากมายนะคะ เราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติได้เลยนะคะ หลายๆคนถามว่าฉีดน่องไปแล้วนะคะ สามารถขับรถกลับได้ไหม ขับได้นะคะคุณผู้ชมก็พยายามเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะเอ่อเป็นเป็นเกียร์ธรรมดาก็จะดีนะคะ ไม่ใช่เกียร์กระปุกนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ดีนะคะ เพราะไม่งั้นนะคะคุณผู้ชมก็จะมีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เหยียบเหยียบคลัตช์นะคะ รถรุ่นเก่าก็จะเหยียบคลัตช์หนักนิดนึงนะคะ ก็จะทำให้คุณผู้ชมมีอาการเมื่อยน่องได้เนาะหลังฉีดนะคะ บางท่านก็จะเมื่อย บางท่านก็ไม่เมื่อยนะคะคุณผู้ชมแล้วแต่นะคะ ก็ถ้าแนะนำว่าคุณผู้ชมมาฉีดน่องนะคะ ต้องขับรถมาก็แนะนำขับรถเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์กระปุกก็พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมีคันเร่งค้างค่ะพี่หมอ <laughs> เพราะว่ารถรุ่นเก่าคือคลัตช์หนักมาก แล้วก็ค่อนข้างจะหนืดนะคะ แนะนำว่านั่งแท็กซี่มาก็ได้คุณผู้ชม หรือจะให้คนขับรถมาก็ได้นะคะ ฉีดเสร็จคุณผู้ชมเดินห้างอะไรได้ปกติเลยนะคะคุณผู้ชม มันจะแบบไม่ได้แบบว่าเราจะต้องเป็นคนพิการคุณผู้ชมนึกออกไหมเราสามารถ activity ได้ปกติเลยนะคะ เดินหงเดินห้างช้อปปงช้อปปิ้งตรงข้ามเลยค่ะเซ็นทรัลลาดพร้าวเดินต่อได้เลยนะคะ แล้วก็หลายๆคนถามว่าไม่อยากให้แฟนรู้นะคะทำไงได้บ้างนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมจะบอกว่า แฟนอะจับไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าพอเราฉีดเสร็จแล้วคุณผู้ชมเราจะมีการคลีนนะคะ ให้เกลี้ยงเลยคุณผู้ชม รอยโค้งรอยเข็มต่างๆนะคะ จะแทบไม่เหลือเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แฟนไม่รู้อย่างแน่นอนว่าไปทำอะไรมานะคะ น่องมันจะค่อยๆเล็กอย่างเป็นธรรมชาตินะคะคุณผู้ชมจะไม่ได้แบบว่าลดแบบฮวบฮาบแบบเออเหมือนคนตัดกล้ามเนื้อน่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะค่อยๆลดนะคะจะเต็มที่อยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนนะคะคุณหมอจะนัด follow ด้วยนะคะ คุณหมอเขาจะดูลายกล้ามเนื้อคุณผู้ชมอย่างเช่นเคสเนี้ยจะมีลายกล้ามเนื้อที่มันจะนูนด้านหลังนะคะแล้วก็มีนูนด้านข้างนะคะคุณหมอก็จะ ค่อยๆฉีดบริเวณที่เป็นด้านด้านหลังก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมาเสริมตรงด้านข้างนะคะตรงปีกข้างเพื่อที่จะให้เวลาลดเนี่ยมันจะลดได้ค่อนข้างดีนะอันนี้จะเป็นเทคนิคนะคะคุณผู้ชม บางที่คือ สักแต่ฉีดคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะเราจะไม่ได้ว่ามาประเมินตัวน่องว่า เฮ้ยมันจะต้องลงตรงไหนต้องลดตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเคสนี้คือลงทั้ง ด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะคะบางคนมันจะปูดด้านหลังคุณผู้ชมปีกข้างไม่ค่อยออกเงี้ยมันแล้วแต่ลักษณะโครงขาของเรานะคะต้องให้คุณหมอประเมินเนาะ เคสนี้ฉีดค่อนข้างง่ายคุณผู้ชมนะคะเพราะว่ากล้ามเนื้อจะชัดเจนมากนะคะ ข้างนี้จะมีความใหญ่กว่าใช่ไหมครับพี่หมอนะฮะเราต้องมีลงจำนวนยูนิตข้างนี้เยอะกว่าข้างนี้นะคะ คุณหมอเขาจะประเมินรายเป็นเคสไปเคสไปนะคะคุณผู้ชม คนไข้นอนชิลมากพี่หมอแสดงว่าไม่ค่อยเจ็บเลยเนาะอาจจะด้วยการแปะยาชาแล้วก็มีน้ำแข็งคนไข้ถ้าเจ็บบอกคุณหมอได้นะคะ ร้องกรีดได้เลยนะคะ <laughs> คุณหมอจะได้ตกใจนะคะ พูดเล่นคุณผู้ชมอย่ากรีดนะเดี๋ยวคุณหมอแบบยิ่งกรีดยิ่งแทงเข้าลึกสุดนะคะคุณผู้ชม <laughs> ไม่ไม่ไม่เราก็จะมีสมาธิคุณผู้ชมนะฮะ ก่อนฉีดคุณผู้ชมเราจะมีการถ่ายรูปก่อนแล้วก็หลังทำนะคะเพื่อเป็นการติดตามผลนะคะว่ากล้ามเนื้อน่องมันเล็กลงไหมแล้วจากนั้นนะคะคุณหมอจะนัดติดตามผลนะคะสองสัปดาห์แล้วก็สี่สัปดาห์นะคะหลายๆคนถามว่าบางคลิปทำไมนอนฉีดบางคลิปทำไมยืนฉีดนะคะแล้วแต่ความถนัดคุณหมอนะคะคุณผู้ชมบางท่านคือ ถ้านอนฉีดก็ชิลดีคุณผู้ชมแต่ถ้ายืนฉีดก็โอเคเลยอะไรเงี้ยเนาะแล้วแต่ว่าเราจะคนคุณหมอเขาจะถนัดแบบไหนนะคะ ฉีดปังมากนะคะ หลายๆคนอยากมีน่องเรียวในฝันคุณผู้ชมนะคะก็เข้ามาให้คุณหมอดูแลได้นะคะก็จะเป็นการฉีดโบท็อกซ์เข้าไปที่บริเวณน่องนะคะคุณผู้ชม คุณหมอมือเบามากนะคะ ด้านนี้คุณผู้ชมไม่มีอาการช้ำแต่อย่างใดนะคะ เห็นไหมคุณผู้ชมว่ารอยเข็มต่างๆเนี่ย มันจางลงไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะมีการคลีนอีกหนึ่งรอบนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ทายาฆ่าเชื้อด้วยนะคะ โบท็อกซ์นะสามารถฉีดบริเวณน่องได้นะคะ ฉีดบริเวณกรามได้นะคะ กรามเขาจะมีเป็นก้อนกล้ามเนื้ออยู่บริเวณ แนวขากรรไกรนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีมัดกล้ามเนื้อตามเขาเรียกว่าใบหน้าต่างๆเนาะอย่างเช่น ปีกจมูก หน้าผากนะคะตีนกานะคะรวมถึงตรงคางด้วยเนาะบางคนคือชอบทำคางยู่อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนึกออกไหมโบท็อกซ์สามารถฉีดคลายได้นะคะ แล้วก็ฉีดบริเวณขมวดคิ้วได้นะคะ รวมถึงแขนนะคะ แขนที่มีกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยก็ฉีดได้นะคะคุณผู้ชม รวมถึงใครที่เป็นไมเกรนนะคะ สามารถฉีดรักษาบริเวณไมเกรนได้นะคะ บางคนถามว่าโบท็อกซ์เนี่ย ถ้าสมัยก่อนคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้เอามาใช้ในเรื่องศาสตร์ความงามนะคะ เขาจะเอาไว้รักษาคนที่เขาเรียกว่าอะไรเป็น ชักโรคชักกระตุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นโรคที่แบบตาเหล่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมจะใช้โบท็อกซ์ในการรักษานะคะ เพื่อที่จะให้รูปลักษณ์ใบหน้าเนี่ย คนไข้ที่ตาเหล่ก็ก็จะตาแบบ เท่ากันขึ้นแล้วก็โอเคขึ้นนะฮะแล้วก็ทางความงามเขาก็จะมาใช้ลดกล้ามเนื้อบริเวณผิวบริเวณตัวแล้วก็บริเวณใบหน้าต่างๆนะฮะ ซึ่งมันปลอดภัยนะคะคุณผู้ชมโดยแพทย์ผิวหนังตามโรงพยาบาลชั้นนำอะไรอย่างเงี้ยของประเทศไทยก็ใช้โบท็อกซ์อยู่นะคะ แต่อย่างที่โรงพยาบาลผิวหนังอะไรคุณผู้ชมเขาจะใช้เป็นการรักษา อาอาการของคนไข้มากกว่านะฮะจะไม่ได้เป็นด้าน beauty เหมือนแบบคลินิกเวชกรรมอะไรอย่างงี้นะฮะ คลินิกเรามีเลขใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะคะคุณผู้ชมสามารถนำใบอนุญาตที่อยู่ตรงด้านหน้าคลินิกนะฮะ search ได้นะคะคุณผู้ชม หรือด้านข้างผนังเนี่ยเขาจะมีตัว คิว อาร์ Code สแกนได้นะคะว่าคลินิกเราต่อใบอนุญาตทุกปีนะคะคุณผู้ชม คลินิกยุคใหม่นะคะต้องต่อใบอนุญาตทุกปีนะคะต้องเสียภาษีทุกปีนะคะ ถ้าไม่ต่อใบอนุญาตทุกปีคุณผู้ชมเป็นคลินิกเถื่อนนะคะต่อให้มีเลขอนุญาตก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะคะคุณผู้ชม ดรบองดรแบกหายไปก่อนนะคะ นี้ปังมากใครที่อยากฉีดน่องนะคะคุณผู้ชมสามารถไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ ไลน์ แอท เดอะไลท์คลินิก นะคะใส่แอดข้างหน้าด้วยนะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะ ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า สอง สอง แปด ศูนย์ แปด นะคะแล้วก็ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ หก หก แปด ศูนย์ แปด นะคะเราจะมีสองสาขานะคะที่โลตัสลาดพร้าวนะคะตรงข้ามโรงเรียนหอวังนะคะแล้วก็ที่ซีคอนบางแคชั้นสามนะคะ คุณผู้ชมใกล้ที่ไหนนะคะก็สามารถไปที่นั่นได้เลยนะคะคุณผู้ชม นะฮะเราจะมีการถามคนไข้เรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม คือถ้าคนไข้เอ่อเจ็บเราจะรู้สึกไม่สบายใจนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราก็จะให้คนไข้แบบเจ็บน้อยที่สุดนะฮะ ซึ่งจริงๆการฉีดน่องมันจะไม่ได้เจ็บมากอย่างที่คุณผู้ชมคิดนะฮะ เนื่องจากว่ามัดกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะเป็นมัดใหญ่นะคะ มันจะต่างจากที่เราจะฉีดโบท็อกซ์หน้าผากนะคะ โบท็อกซ์หน้าผากจะมีการเอ่อรู้สึกเจ็บนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเรามาร์กยาชาหรือเราประคบน้ำแข็งนะคะ ก็จะช่วยบรรเทาการเจ็บได้ค่อนข้างแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคุณผู้ชมนะคะ บางคนถามว่าจะมีการแก้ไงบ้างนะคะ ที่รู้สึกว่าชินเข็มนะคะ แล้วก็มาฉีดบ่อยๆนะคะคุณผู้ชมจะทำให้อ่าความเจ็บอะไรอย่างเงี้ยมันแทบจะไม่มีบางบางเคสไม่ได้ว่าคุณผู้ชมฉีดหนึ่ง สอง สามเนี่ยมาร์กยาชานะคะ ครั้งที่สี่นะคะ ขอคุณหมอฉีดสดนะคะนะคะ คุณผู้ชมเริ่มชินเข็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอาคุณผู้ชมใครที่อยากฉีดลดน่องแบบนี้นะคะ ก็สามารถไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะคุณผู้ชมที่ ไลน์ แอท Thelight Clinic นะคะ แล้วก็ฝากเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ ที่ ศูนย์ หก ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า สอง สอง แปด ศูนย์ แปด นะคะ แล้วก็ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ หก หก แปด ศูนย์ แปด นะคะ ไลน์ แอท Thelight Clinic นะคะ ปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็แฟนเพจ Thelight Clinic นะคะ แล้วก็อ่า YouTube Thelight Clinic ด้วยเช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะลง YouTube ด้วยนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยนะคะ ก็ฝากกด Subscribe ข้างล่างด้วยนะคะคุณผู้ชม ใครมีอะไรนะสามารถเมนได้นะคะ ร่วมพูดคุยกับเราได้นะคะ เราก็จะตอบทุกคำถามให้กับคุณผู้ชมทุกท่านได้เลยนะคะ นี่เอาคุณผู้ชมนี้วันนี้ลาไปแล้วนะคะ ถ้าใครอยากฉีดลดน่องหรืออยากจะทำสวยต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาพบคุณหมอได้นะคะ คุณหมอจะอยู่ทุกวันนะคะ แล้วก็คลินิกจะเปิดทำการทุกวันนะคะ จะไม่มีวันหยุดนะคะคุณผู้ชม ยกเว้นปีใหม่แล้วก็สงกรานต์ตามปฏิทินปกตินะคะ แต่สงกรานต์ปีนี้เราไม่หยุดนะคะ คุณผู้ชมเราเปิดปกติทุกวันนะคะยังไงก็เข้ามาพบคุณหมอได้นะคุณผู้ชมมาปรึกษานะคะ ไม่มีค่าธรรมเนียมหรือไม่มีค่าปรึกษาใดๆนะคะ มาดูตัวยาที่คลินิกก็ได้คุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าเราจะมีผลิตภัณฑ์ให้คุณผู้ชมเลือกมากมายหลายยี่ห้อมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวขอเปิดแป๊บนึง
ได้ค่ะนะคะเอาวันนี้ลาไปแล้วคุณผู้ชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครอยากสวยนะคะ ก็ให้ Thelight Clinic ดูแลนะคะ คุณหมอเก่งแล้วก็มือเบานะคะ แล้วก็ฉีดปรับรูปหน้าสวย แล้วก็ฉีดตัวก็ปังมากนะคะ วันนี้ลาไปแล้วคุณผู้ชมพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ